สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง korra channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมารีวิวเครื่องผสมอาหารนะคะ ซึ่งก็เป็นเครื่องนวดแป้งด้วยนะคะ อ่า เป็นอ่าของ Casiko นะคะ รุ่น sw ห้าสามห้าสาม s นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ด้านข้างของกล่องนะคะ ก็จะเขียนรายละเอียดไว้เล็กน้อยนะคะ ก็คือมี ตัวเครื่องนะคะทำจากพลาสติก เอ บี เอส นะคะ คุณภาพดีนะคะ โถอาหารสแตนเลสแท้นะคะ แล้วก็ความจุนะคะ ห้าจุดห้า ลิตรนะคะ มีฝาปิดนะคะ ไม่ให้ส่วนผสมกระเด็นนะคะ แล้วก็ปรับระดับได้ถึง หก ระดับนะคะ มีไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์หัวตีมาให้ สาม แบบนะคะ แล้วก็ขาก็จะเป็นตัวยางนะคะ ดูดกับโต๊ะนะคะ แล้วก็ใช้กำลังไฟพันวัตต์ค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นไงกันบ้างนะคะ อันนี้คือแกะกล่องให้ดูกันเห็นๆเลยนะคะ สำหรับเครื่องนี้นะคะ เขาก็จะมีอยู่สามสีด้วยกันนะคะ มีสีชมพูนะคะ สีเขียวมิ้นท์นะคะ แล้วก็สีลาเวนเดอร์นะคะ วันนี้ก็สั่งสีลาเวนเดอร์มานะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ใครชอบสีอะไรก็สั่งไปสีนั้นเลยนะคะ แล้วแพ็กเกจนะคะ ที่เขาแพ็คมาก็แน่นหนาพอสมควรนะคะ แต่ว่าพอดีเราเปิดดูไปแล้วรอบนึงนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะวางบน ไม่ได้วางบนโต๊ะนะคะ ถ้าเกิดวางบนโต๊ะเขาก็จะแน่นหนึบนะคะ ก็ข้างในก็จะมีคู่มือมาให้นะคะ แล้วก็มีใบรับประกันถึงสองปีเลยนะคะ ซึ่งก็นานมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีให้สแกนนะคะ ก็มีศูนย์ที่ ศูนย์ที่ไทยนะคะ เขตภาษีเจริญกรุงเทพนะคะ มีเบอร์โทรให้นะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเราก็ติดต่อไปได้นะคะ ที่ศูนย์นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีฝานะคะ ฝาปิดนะคะ แล้วก็มีช่องให้เทส่วนผสมได้นะคะ โดยที่ไม่กระเด็นนะคะ แล้วก็มีตะกร้อนะคะ มีหัวตะกร้อ แล้วก็มีหัวที่ไว้สำหรับนวดแป้งนะคะ เป็นหัวตะขอนะคะ แล้วก็มีหัวใบพัดมานะคะ ก็จะมีมาให้นะคะ สามหัวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวเครื่องนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็สีก็จะถูกใจมากเลยนะคะ วันนี้ชอบสีนี้มากๆเลยนะคะ เขาก็จะมีบอกให้นะคะว่า speed ห้าหก เป็นสำหรับการทำคัพเค้กนะคะ เค้กอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีบอกเล็กน้อยนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไงก็ไปอ่านในคู่มือได้นะคะ แล้วก็มีถึงหก speed นะคะ แล้วก็มีปุ่ม pause สำหรับ เอ่อ สำหรับการที่ปั่นแป๊บเดียวนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ โถปั่นก็น่ารักดีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่บิดนะคะ เพื่อที่จะว่าจะยกตัวขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ อ่า หัว หัวตะกร้อหัวอะไรได้นะคะ นี่นะคะ ภายในโถ น่าใช้นะคะ น่ารักนะคะ ก็ไม่ใหญ่มาก ก็สำหรับแบบแม่บ้านที่หัดทำขนมนะคะ หรือว่ามีธุรกิจเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ทำขายเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้เราก็ลองประกอบฝาไปนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่หัวนะคะ มันก็จะเป็นมีเขี้ยวนะคะ ก็ ดันเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นสปริงนะคะ ดันเข้าไปแล้วก็บิด ใส่ยากนี่นะคะ พอดีถือกล้องด้วยมือหนึ่งเนี่ยค่ะ แล้วก็บิดให้เข้าล็อกนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เวลาเปลี่ยนก็ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนง่ายนะคะ เปลี่ยนง่ายใส่ง่ายนะคะ ก็สะดวกดีค่ะ แล้วก็มีฝาปิดกันแบบฟุ้งหรือว่ากระเด็นด้วย เนี่ยนะคะ ก็จะลองปิดให้ดูนะคะ ว่าเวลาปิดแล้วเป็นยังไงนะคะ เนี่ยนะคะ ฝาก็จะปิดสนิทนะคะ แล้วก็มีช่องให้เราเทส่วนผสมลงไปนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเอาฝาออกนะคะ จะได้ไม่ฟุ้งนะคะ ส่วนตรงขาก็จะเป็นขาที่ว่าดูดกับโต๊ะนะคะ แต่พอดีวางบนอันนี้นะคะ เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ก็เลย ถ้าวางกับโต๊ะก็จะดีกว่านะคะ สำหรับตัวโถปั่นนะคะ ก็จะเป็นตัวโถปั่นแบบล็อกนะคะ หมุนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูค่ะว่า เวลาปั่นเสียงจะดังมากแค่ไหนนะคะ เนี่ยนะคะ พอเราเสียบปลั๊กไฟก็จะติดแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เป็นกระพริบกระพริบแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เริ่มจากเบอร์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาลงวางบนที่เรียบๆดีกว่านะคะ เพราะว่า อยู่บนเบาะนะคะ เขาจะสั่นนะคะ นะคะ ลองเอามาปั่นที่พื้นที่เขาดูดๆได้นะคะ ที่จริงก็ถือว่าเสียงไม่ได้ดังมากนะคะ เพราะว่าเราไม่มี มันเป็นโถเปล่านะคะ ไม่ได้ใส่แป้ง ไม่ได้ใส่อะไรลงไปนะคะ ก็จะค่อยๆเพิ่มระดับ ความแรงให้ดูนะคะ ในแต่ละเบอร์ สำหรับตัว P นะคะ ก็จะเป็นการปั่นแบบชั่วคราวนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ สำหรับการรีวิวนะคะ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มารีวิวสินค้าอะไรต่างๆในคราวต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ